ก่อนดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงอุ้ยตรงนั้นด้วย
ตรงนี้ด้วยอุ๊ย
ตรงนั้นแหละค่ะ
ตรงนี้เลยจ้า
คุณพ่อก็แหม
อ่าฮะ
เอาแล้วอย่างเวลาดูแลตัวเองอะแน่นอนที่สุดแหละพอมาถึงวันนี้
ค่ะ
mindset ของเขาเนี่ยทุกคนเห็นชัดเจนละแต่ทุกคนก็อยากจะรู้ว่านอกจากแบบ mindset ที่ชัดเจนแล้วอะความมีออร่าความเป็นนางงามยังไง เธอจะข้างในเธอจะรู้สึกว่าเธอเหนื่อยยังไงแต่ออร่าเธอต้องพุ่งตลอดเวลา
ถูกต้อง เพราะเราคือ ผู้ที่แสดงและอยู่หน้าม่าน
ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นการดูแลตัวเองจึง
เธอพูดเหมือนรุ่นแม่ฉันเลยพูดที่แสดงแล้วอยู่หน้าม่านเหมือนครู
พูดเลย
มันคือเรื่องจริง
ทุกคนที่คอยสอนว่าเวลาเราต้องอยู่หน้าเวทีหรือหน้าม่าน
ใช่ ค่ะ
เราจะต้องพุ่งออกไปทุกให้ทุกคนรู้ว่านี่คือความสุขที่เรากำลังจะมอบให้
เออ อืมอืม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเราเป็นศิษย์มีครูค่ะ เพราะครูเราพูดอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ไหม
หน้าม่าน เห็นเลยใช่ไหมเห็นภาพเลยเป็นม่านแดงด้วยอยู่ข้างหลัง
หน้าม่าน เออ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทะเลาะกับที่บ้านมา
อ่ะ
เราจะเครียดมา เราจะสอบตก เราจะมีปัญหา เราจะสะดุดเท้าล้ม เราจะหัวโขกประตูแต่เมื่อเรา
อืม
on stage ปุ๊บเราต้องมีความสุขและหน้าเราก็ต้อง bright ด้วย
อือฮึ
อ่า
เพราะกชเบลมีตัวช่วยค่ะ นั่นก็คือคอลลาเจน
ยังไง อ่าฮะ
Liposomal Gluta C ค่ะ
ครับนี่
ตัวนี้เลยที่ตั้งอยู่หน้าโต๊ะกชเบลค่ะที่
เลิศ
ครับ
สำคัญคือเราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
อ่าฮะว้าว
อ่าวัน
กับ AR Collagen Plus Liposomal Gluta C
อ่า
ครับ
คือตัวนี้เนี่ยชื่อเขาจัดเต็มเพราะอะไร เขากำลังจะบอกว่าเขาเป็นสูตรใหม่
อ่า
อ่า
กับ Liposomal ที่ดูดซึมเร็ว
ค่ะ
ดูดซึมไว เห็นผลเร็วกว่าสูตรเดิม
ค่ะ
ครับ
ยังใส่คอลลาเจน
ค่ะ
บำรุงผิว บำรุงผม บำรุงเล็บ
ค่ะ
นะคะและยังมีกลูต้าอีก
อือฮึ เออ
อ่า
ที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมันลดเขาเรียกว่าเม็ดสี
เม็ดสี
ครับ
ลดการเกิดเม็ดสีที่ไม่สม่ำเสมอ
อืม
นะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะเนียนกระจ่างใสเท่ากัน
ครับ
คือง่ายๆว่าทานตัวเนี้ยมันได้ทั้งร่าง
ทั้งร่างเลยไม่ใช่แค่หน้านะคะ
ทั้งร่าง
ครับ
ดูแลผิวเราจากข้างใน มันจะออร่า bright ออกมาข้างนอก
อือฮึคือ
เรียกว่าทุ่นเวลาในการดูแลตัวเองของกชเบลเลยอย่างหนึ่งเลยถูกป่ะเพราะไม่งั้นถ้าไปกินหนุนกินนี่กินนั่นกินเยอะแยะมากมาย
อุ๊ย อันนี้เรื่องจริงพี่หนิง
มันไม่ทัน
บางทีเราก็จะยุ่งไม่ทัน
เออ
ใครมันจะไปว่างชงคอลลาเจนแก้วหนึ่ง ชงกลูต้า
กลูต้าแก้วหนึ่งวิตามินซีแก้วหนึ่ง
ถูก และตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ทานผลไม้ยาก
อา
เพราะว่าเขาใส่เบอร์รี่ 5 ชนิด
โอ้โฮ
และเป็นเบอร์รี่หายากทั้งหมด
ต่อให้ทานผลไม้ไม่ยากเรากินทุกวันแบบเยอะๆมัน
ค่ะ
มัน
ไม่ไหวอะ
ไม่ไหวอะ บางทีก็ไม่มีเวลาออกไปซื้อ
ถูก ทราบมาว่าตัวกชเบลเองเนี่ยนะครับคือก่อนที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์นี้นะคือน้องกินอยู่แล้วกิน
ค่ะ
กินอยู่แล้วกิน
จนแบบเจ้าของแบรนด์บอกเออมาน้องเป็นพรีเซนเตอร์ให้พี่ดีกว่า
ตั้งแต่ประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วค่ะ
อะฮะ
คือเราทำงานหนักแล้วเราไลฟ์สดหนักมากๆจริงๆเรานอนน้อยมากพี่หนิงวันละ2
ค่ะ
อา
ชั่วโมง
ค่ะ
คอลลาเจนเลยค่ะ ตื่นเช้ามาปุ๊บชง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 กิน แล้วอร่อย
กินเช้าเย็นเลยป่ะ
หนูกินเช้าเย็นเลยเพื่อ boost
หนู กินเช้าเย็นเลยใช่ไหมบูสเลยใช่ป่ะ
เลย
อืม
คือกินอะไรแบบนี้ทุกคนอาจจะแบบมันไม่เหมือนทาครีม
อ่ะ
ครีมที่เป็นพอกผิวอะทาปุ๊บอะแน่นอน
มันสวยเลยใช่
มันขาวปั๊บ แต่กินเนี่ยมันเห็นผลระยะยาวพี่หนิงนะคะ
ค่ะ
พอกินปุ๊บหนูให้เวลาตอนนั้นเดือนหนึ่ง เฮ้ยมันเห็นผลเลย
อา
ไม่ป่วย
อ่ะ
ผิวใสผิว ผิวเนียนลื่นละเอียดมากยิ่งแต่อันนี้ต้องบอกตรงว่าหนู ทาผิวเข้มมานะคะวันนี้เพื่อที่ว่าเราจะเสิร์ฟแบบลุคลาติน
ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่จริงๆถ้าลบออกนี่คือแบบอุ้ยออร่า
ออร่า
bright แบบ AR Collagen เลยค่ะ
อ่าฮะ
เรียกว่าหน้าฉ่ำผิวลื่นเป็นปลาไหลเลยแหละบอก
อ่ะ
อ่ะสิวไม่มีเลยอะ
ให้
จริง
อ่ะ
นี่คือแบบคือถ้าก็เอาสีผิวสีแทนออกนี่คือแบบผิวดีมากๆเลยนะเนี่ยมองด้วยตาเนื้อ
ใช่
เพราะว่า
ใกล้ๆอ่ะ
เราตั้งใจลงมาให้มันแบบ
วันนี้เสิร์ฟลุคนี้วันนี้ชีเสิร์ฟลุคนี้
เข้มๆ
ครับ อือฮึ
ชงให้ดูหน่อยสิ
ได้ค่ะอุ้ยตายแล้ว
ได้ป่ะใช่ป่ะอยากรู้สีสันหน้าตาเป็นยังไงบอกรสชาตินิดนึง
นี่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 
ไหนขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
พูดเลยจะไม่เชื่อนะคะทุกคน
นี่ตรงนี้หลายๆคนที่อยู่ตรงนี้กำลังจ้องมองว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงแหมอยากจะสวยเหมือนกชเบลกันนะสิทุกคนตอนเนี้ย
ทุกคนดูค่ะ ผิวเนียนละเอียดลื่นได้ง่ายๆแล้วดูแลตัวเองง่ายมากค่ะวันละซองสองซองได้หมด1ซองนะปกติ45 บาทนะพี่หนิง
ค่ะ
อืม อุ้ยสีโอ้โ
นี่
โอ้
ห
แล้วรสชาติมันเป็นยัง
สีน่าทานมาก
แล้วดูเป็นกงเป็นกล่อง
ไงออกเปรี้ยวออกหวานทานง่ายไหมยังไง
โอ้ยเบอร์รี่5ชนิดค่ะ
ครับ
และเป็นรสผลไม้รวม
อ่าแล้วด้วยความที่เป็นแบบ
อร่อยมาก
คอลลาเจนหลายๆคนก็จะกลัวว่าเออน้องมันจะคาวไหมของ AR คอลลาเจนเป็นไงบ้าง
ไม่มีกลิ่นคาวแล้วหอมและอร่อยคือแบบทุกคนได้ทานแล้วติดใจกันหมดค่ะ
ค่ะ
ก่อนน้องจุ๊บพี่ขอดม ขอดมหน่อย
ขอดม
ขอพิสูจน์กลิ่น
เห็นก็บอกว่าคอลลาเจนอันนี้เป็นแบบว่าคอลลาเจน4สายพันธุ์นะไม่ธรรมดานะมีทั้ง dipeptide
พี่หนิง
อ๋อไตเปปไทด์เปปไทด์และ type 2
tripeptide peptide แล้วก็ type 2ครบ4สายพันธุ์
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะ
หอมมากหอมผล
หอมใช่ไหม
คือไม่ใช่แค่
ไม้เบอร์รี่แบบหอมมากเอ้ยน้องถ้า
เบอร์รี่เลย
ชงเย็นใส่น้ำแข็งน่าจะแบบอร่อยมากเลยเนาะ
เอาอร่อย คือวิธีทานของเบลมีหลากหลายแบบมากพี่หนิงเพราะว่าเราทานประจำเวลาเบลทานข้าวเชื่อไหมเบลใส่คอลลาเจนเป็นผงใส่เข้าไปด้วย
ค่ะ ใส่ในข้าว
เฮ้ยจริงป่ะ
หรอ
จริง
ใส่ในข้าวก็ได้ใช่ไหม
ใส่ได้ก็
แล้วรสชาติมันเป็นไง
ไม่ก็อร่อยปกติมันอร่อย
มันก็จะเป็นอีก feel นึงเหมือน
คือมันเป็นเหมือนเรากินแบบขนมอ่ะ
ครับ
กินเค้ก
ก็ใส่โรยหน้าเค้กได้เลย
ใช่ใส่เลย
ฮะ
ไอเดียดีว่ะ
อร่อยมากนะ
นี่
ฮะ
อันนี้อยากให้ลองนะ
หรือบางทีถ้าใครชอบกินพวก sparkling อ่ะพวกซ่าๆก็ไปใส่โซดาได้
โอ้โหอันนั้นคือ the best เลย
อืม
the best
พี่หนิงคือใส่
อืม
เลยใช่ป่ะ
โซดาคือจึ้งเลย
ครับ
นะคะใส่เค้กใส่ขนมหวานใส่อะไรลองดูทุกคนแล้วทุกคนจะติดใจ
อืม
กินเปล่าๆเป็นผงๆยังอร่อย
แต่ต้องบอกนะว่าของแบบนี้นะถ้าไม่ดีจริงอ่ะผู้หญิงคนนี้ไม่ทำผู้หญิงคนนี้ทำอะไรออกมานี่คือสุดปังจริงๆขอต้อนรับเจ้าของแบรนด์ค่ะคุณยุ้ยสุทธประภาค่ะ
ถูก สวัสดีครับ
จากแบรนด์ออร่าลิชค่ะ
พี่ยุ้ยสวัสดีครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เรารู้จักกันอยู่แล้ว
ถูก
สกินแคร์เขาก็ทำแป้งนะตัวที่มันเป็น
จึงมา สวัสดีพี่ยุ้ยนะคะ
เขาเรียกนะ cushion ก็ทำไปละอันนี้มาถึงคอลลาเจนอีก
อ่า
คุณยุ้ย
อุ๊ย
คุณยุ้ยมาเองเอาว่าหนิงกราบ ในฐานะเป็นเพื่อนกันรายการคุยแซ่บ show และน้องกชเบลขอโปรที่มันดีกว่าที่ตะกี้คุณยุ้ยบอกเมื่อหลังไมค์
แต่ปกติก็ถูกมากแล้วนะ
แต่ว่าวันนี้มีโปรแบบว่าแรงมากเฉพาะรายการคุย
จัดเต็มให้รายการเฉพาะคุยแซ่บโชว์เหรอคะ
จริงนะพี่ยุ้ย
แซ่บโชว์จริงค่ะ
ใช่
คือคอลลาเจนด้วยกู
จริงค่ะ
เออ
ต้าด้วยแล้วเป็นคอลลาเจน4สายพันธุ์อีก
ค่ะ
แล้วบำรุงข้อบำรุงกระดูก
อืม
คือทุกอย่างเลยนะผิวใสครบจบในกล่องเดียว
ใช่
คือเรารวมทุกอย่างไว้ในกล่องนี้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่ต้องไปซื้อแบบหลาย ๆ ตัว
อือฮึ
อ่า
มาทานเหมือนที่พี่หนิงพูดเมื่อกี้คือ
ค่ะ
รวมกันในกล่องนี้คือจบเลยที่เดียว
ค่ะ
ครับ
เอาอยู่เลย
ครับขอโปรเลยครับพี่ยุ้ยครับ
ค่ะ อ่ะ
เอาที่ดีที่สุดเลยนะทุกคนเตรียมกดค่ะ
ถ้า คือโปรวันนี้นะคะ คุ้มสุด ๆ แล้วคือไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ คือ
ค่ะ
อ่ะ4แถม 4 ได้ 8 กล่องนะคะ 8 กล่องอ่ะราคาปกติ
อู้
2,240 วันนี้นะคะ อยู่ที่ 1,000 บาทได้ 8 กล่องแถมขวดน้ำด้วยนะคะ ขวดน้ำนี่
อ๋
โ
เลย
ก็เรียกได้
อ
ห
ว่ารับไป9
คุ้มมาก
ให้ด้วย
ชิ้น
8 กล่อง
1,000 บาท
ใช่
คุณนุ้ยคะขอส่งฟรีด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ส่งฟรีส่งฟรีเก็บปลายทางได้ด้วยค่ะ เก็บปลายทางได้ด้วย ตกกล่องละ
ส่งฟรีด้วยเก็บปลายทางด้วย
ตกกล่องละร้อยร้อยนิด ๆ เองค่ะ
อือฮึ
เฮ้ย
โอ้โหถูกมาก
ตกซองละ 17 บาท
นี่
ครับ
นะคะ ตกกล่องละร้อยนิดๆ
พวกเราบีบบังคับคุณยุ้ยไหมคะแล้วคุณยุ้ยจะได้กำไรไหมคะ
อ่าฮะ
คืออยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีที่มี
แรงมาก
ครับ
คุณภาพนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนสวยไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อยากจัดสักเซตหนึ่งพี่ยุ้ยขอยืมโทรศัพท์หน่อยดิฮะ ครับกด
ย้ำอีกครั้งนะ
ย้ำ
ค่ะ
ทุกคนค่ะรีบเลยรีบเลยนะคะ2กล่องวันนี้ให้
โปรหน่อยครับ
ค่ะ
อีก2กล่องเป็น4กล่องนะคะเพียงราคา519บาทจากปกติราคา
ว้าว
1,120 บาทค่ะและ4กล่อง เอาไปเลยอีก4เป็น8 กล่อง
8 กล่อง
ครับ
อ่ะ
อันนี้คือเยอะมากนะ
แล้วได้ขวดน้ำไปด้วย
ขวดน้ำอีกขวดหนึ่งอีกค่ะทุกคนค่ะจ่ายมาแค่
อืม
1,000 บาทค่ะจากปกติราคา 2,240 บาท
อืม
เอาให้ครบให้จบค่ะทุกคนแค่เฉพาะในรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะ
ค่ะ
อือหือ
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะมามิค่ะรีบกดรีบซื้อกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ที่เบอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ0634979119นะคะ0634979119นะคะหรือสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้ QR code มีอยู่หรือว่าจะสแกนไลน์ที่ @aurathailand นะคะ
อือหือ พี่กดอ้อนๆแม่ๆ FC เรานิดนึงครับ
ค่ะ แม่แม่ครับอย่าให้ลูกเสียหน้า
เออ
รีบกดรีบจิ้มจ่ายจบตามสูตรของเราคอลลาเจนเนี่ยจริงๆอ่ะด้อมเบลทานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเขาจะตามหาแบบคอลลาเจน
ครับ
AR ตลอดเพราะว่าเขารู้ว่ากินแล้วมันดียังไง
เออ
ค่ะ
เขาอ่านสรรพคุณด้านหลังเนี่ยคือพี่ยุ้ยใส่มาแบบปึ้ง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 เลยใส่มันแน่นจริงๆนะ
แน่นมาก
อืม
คะทุกคนการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นมีทุกคนค่ะอยากดูแลตัวเองให้อยู่กับหนูไปนานๆแล้วก็สุขภาพดีจะได้มีแรงมาหาหนูแล้วก็สวยๆออร่าใบๆไปด้วยกันกดได้เลยค่ะมามี่ค่ะวันนี้นะคะถูกแล้วก็คุ้มที่สุดแล้วจริงๆค่ะ
ค่ะ
ครับ
ย้ำนะคุณผู้ชมค่ะมี2โปรนะคะสำหรับใครยังไม่ลองทานแต่จริงๆอ่ะสุดท้ายเนี่ยอยากให้ซื้อโปรแรงโปรใหญ่ไปเลยเพราะคุ้มมากจะมีโปร2แถม2นะคะในราคา519บาทแต่ถ้าโปร4แถม4บวก1เท่ากับได้ไป9ชิ้นนะคุณผู้ชมในราคาเพียงแค่
คุ้มมาก
1,000 บาทเท่านั้นนะ
ค่ะ
ว้าว
โอ้ย
เลิศเลิศเลิศ
ว้าว
เอาให้แตกเอาให้แตก
เลิศเลิศเลิศ
เอาให้แตกเอาให้แตก
อีกนะครับเพราะว่าทุกออเดอร์นะครับวันนี้พี่ยุ้ยนะครับเจ้าของแบรนด์มาเอง
ค่ะ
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 ส่งฟร
ส่งฟีรี แล้วอร่อยมาก อร่อยมาก หนูเป็นพรีเซนเตอร์หนูยังไม่ได้ขวดเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
เออ
ทวง
จริง
และย้ำนะคะอันนี้เป็นแบบว่าคอลลาเจน4สายพันธุ์นะบอกเลยแทบจะไม่มีหรอกในเมืองไทยที่จะมี4สายพันธุ์ขนาดนี้นะกดได้เลยนะคะมีโปร2แถม2นะคะ519โปร4แถม4บวกแก้วน้ำอีก1ขวดน้ำอีก1นะคะในราคา
ครับ
1,000 บาท สแกนที่ LINE นะคะออร่าไทยแลนด์หรือ QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะหรือเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
0634979119 หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ